โอ้ มาจากไหนนั่น ป๊าด ตัวก็สวยดีออก แต่ดูดูดูใกล้ๆสิเพื่อนๆ มันคือหนอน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 บุ้ง มีขนด้วยล่ะอี ไอ้ยะ หล่นมาจากไหนก็ไม่รู้ ตัวมันเล็กกระจิ๋วหลิว ถ้าโดนมันคงจะคันน่าดูเลย หนอนบุ้งนี้ อย่าไปโดนมันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคัน